ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอศึกระดับ 5 ดาว เกรดก่อนเกมแมนซิตี้พบลิเวอร์พูล สำหรับหลายคนนั้นหนึ่งในเกมฟุตบอลของทวีปยุโรปที่น่าสนใจมากที่สุดของช่วงสุดสัปดาห์นี้ คงจะเป็นเกมที่เอติฮัดสเตเดียมหลังจากที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้เปิดรังเอติฮัดสเตเดียมเจอกับลิเวอร์พูล ช่วงที่ผ่านมาทั้งสองทีมต่างก็กำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมและมีอันดับดีทั้งคู่เพราะทางเรือใบสีฟ้าครองตำแหน่งจ่าฝูงด้วยผลงาน 28 คะแนนจากการลงเล่น 12 นัด ส่วนหงส์แดงก็เป็นรองจ่าฝูงในสภาพที่ตามหลังอยู่เพียง 1 คะแนน ซึ่งเราจะมาพูดถึงเกรดที่น่าสนใจบางอย่าง เพื่อเป็นการโหมโรงสำหรับเกมใหญ่นัดนี้กัน คำสาปจะไปต่อหรือถูกหยุด ในเกมลีกนัดล่าสุดที่เจอกันนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน ปี 2023 ซึ่งวันนั้นแมนซิตี้เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมจนเปิดรังเอาชนะลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์ 4-1 และเกมในวันเสาร์ที่ 25 พฤศจิกายนนี้ หลายคนก็ยังมองว่าทีมสีฟ้าของเมืองแมนเชสเตอร์เป็นต่ออยู่บ้าง อย่างไรก็ตามเชื่อหรือไม่ว่าครั้งสุดท้ายที่แมนซิตี้เอาชนะลิเวอร์พูลในลีกแบบติดต่อกันได้นั้น ต้องย้อนไปถึงช่วงปี 1935 ถึง 1937 ที่เคยทำได้ 4 เกมติดต่อกันนู่นเลย ดังนั้นมันจึงน่าสนใจว่าหนนี้คำสาปมันจะยังทำงานอยู่หรือไม่ สองยอดกุนซือผู้ไม่ยอมกัน ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นโจเซฟ กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้และเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่ลิเวอร์พูลต่างก็ได้รับการยกย่องจากหลายคนว่าอยู่ในกลุ่มกุนซือที่เก่งที่สุดของโลกลูกหนังในปัจจุบัน และพวกเขาก็มีโอกาสได้ดวลกึ๋นกันไปแล้ว 28 ครั้ง ซึ่งนั่นทำให้คล็อปป์เป็นกุนซือที่กวาร์ดิโอลาได้เผชิญหน้าด้วยมากที่สุด ในทางตรงกันข้ามกวาร์ดิโอลาเป็นคู่แข่งที่คล็อปป์เคยเจอด้วยมากที่สุดเช่นกัน นอกจากนี้กวาร์ดิโอลาก็ไม่เคยแพ้ให้กับกุนซือคนไหนมากไปกว่าคล็อปป์ด้วย หลังจากเขาเสียท่าให้กุนซือชาวเยอรมันไปทั้งหมด 11 ครั้ง แต่อีกด้านหนึ่งกวาร์ดิโอลาก็เป็นกุนซือที่ยัดเยียดความปราชัยให้คล็อปป์ได้มากที่สุดเช่นกันที่จำนวน 10 หน ฟอร์มหายเมื่อไปเยือน อย่างที่รู้กันดีว่าในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมีผลงานเวลาลงเล่นเกมเยือนไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาชนะในลีกแค่ 2 เกมจากทั้งหมด 6 หนที่ออกไปเล่นนอกบ้าน นั่นคือวันที่พิชิตนิวคาสเซิลยูไนเต็ด 2-1 และเกมดับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ 3-1 โดยที่เหลือแบ่งเป็นการเสมอ 3 เกมกับแพ้ 1 นัด แค่นั้นก็ถือว่าทำให้เดอะคอปกังวลในระดับหนึ่งอยู่แล้ว และผลงานการเยือนแมนซิตี้ของทีมสีแดงแห่งย่านเมอร์ซีไซด์ก็น่าจะเป็นห่วงมากกว่าเดิมอีก เพราะเกมลีก 14 นัดหลังสุดที่ไปเยือนแมนซิตี้นั้นลิเวอร์พูลชนะแค่หนเดียว นั่นคือเกมที่คว้าชัยไป 4-1 เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี 2015 คู่แข่งที่ฮาแลนด์ยังไปไม่เป็น หากถามว่ากองหน้าคนไหนที่เก่งที่สุดของโลกฟุตบอลในตอนนี้แล้วล่ะก็เชื่อได้ว่าชื่อของเออร์ลิงฮาแลนด์จะโผล่มาเป็นลำดับแรกๆในใจของหลายคน เพราะเขาทำประตูได้อยู่บ่อยๆ ต่อให้จะเจอทีมใหญ่หรือทีมที่ไม่แข็งแกร่งนัก แต่เชื่อหรือไม่ว่าเขายังทำประตูใส่ลิเวอร์พูลในเกมระดับพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลย และนี่ก็ถือเป็นเพียงหนึ่งใน2ทีมที่เขายังยิงในเกมพรีเมียร์ลีกไม่ได้ โดยอีกรายคือเบรนท์ฟอร์ด เวลาพาเศร้า เกมระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลรอบนี้จะเตะกันตอน 12:30 น.ตามเวลาของที่อังกฤษ ซึ่งนั่นทำให้ทั้งคล็อปและกวาร์ดิโอลาไม่พอใจในระดับหนึ่ง เพราะนักเตะหลายคนของพวกเขาเพิ่งไปรับใช้ทีมชาติกันมาหมาดๆจนทำให้ทีมจะไม่มีเวลาพักหรือเตรียมความพร้อมมากนัก ทั้งนี้คล็อปไม่ถูกโฉลกกับเกมรอบ 12:30 น.ของวันเสาร์มากเป็นพิเศษ เพราะเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะในเกมที่เตะกันในช่วงนั้น 48.6% ต่างกับช่วงเวลาอื่นๆที่ทำได้สูงถึง 64.6% ด้วยกัน เปรียบเทียบผลงานของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้น คล็อปป์เวลาเล่นเกมพรีเมียร์ลีก เกมที่เตะตอน 12:30 น.ของวันเสาร์จำนวนนัด 37 เกมที่เตะกันในช่วงเวลาอื่นๆ 271 เปอร์เซ็นต์ชนะ เกมที่เตะตอน 12:30 น.ของวันเสาร์ 48.6% เกมที่เตะกันในช่วงเวลาอื่นๆ 64.6% เปอร์เซ็นต์เสมอ เกมที่เตะตอน 12:30 น.ของวันเสาร์ 32.4% เกมที่เตะกันในช่วงเวลาอื่นๆ 21.8% เปอร์เซ็นต์แพ้ เกมที่เตะตอน 12:30 น.ของวันเสาร์ 18.9% เกมที่เตะกันในช่วงเวลาอื่นๆ 13.7% ค่าเฉลี่ยแต้มต่อ1นัด เกมที่เตะตอน 12:30 น.ของวันเสาร์ 1.78 เกมที่เตะกันในช่วงเวลาอื่นๆ 2.15 คู่อริเกมเต็มไปด้วยความสนุก ปฏิเสธไม่ได้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลถือเป็นคู่อริลำดับต้นๆของวงการฟุตบอลอังกฤษ โดยมันไม่ได้เป็นเพียงเพราะพวกเขามีผลงานที่ดี แต่ยังรวมถึงการที่ทั้งคู่ต่างก็มีเกมรุกที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากด้วย เชื่อหรือไม่ว่าใน 11 นัดหลังสุดของทุกรายการที่ทั้งสองทีมเจอกันนั้น มันมีประตูเกิดขึ้นรวมแล้ว 43 ลูก คิดเป็นค่าเฉลี่ย 3.9 ประตูต่อ 1 เกมเลยทีเดียว นอกจากนี้มันก็มีจังหวะนอกเกมไม่มากนัก จนทำให้มีใบเหลืองเกิดขึ้น 41 ใบ น้อยกว่าจำนวนประตูที่เกิดขึ้นซะอีก แถมยังไม่มีการแจกใบแดงแม้แต่ใบเดียวด้วย ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอลิสซอนเบเกอร์เผยอาวุธลับที่เขากับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ช่วยกันสร้างขึ้น ผมรู้ว่าเขาคิดอะไรในทันทีที่ผมเอาลูกบอลมาไว้ในอ้อมกอดได้สำเร็จ และเขาเองก็รู้ดีว่าผมคิดอะไร เราไม่เคยฝึกซ้อมกันเลยในจังหวะแบบนี้ แต่มันเกิดขึ้นทันทีในสนามแข่งขัน เราทั้งคู่รู้ดีว่านาทีจากนั้นเราจะทำอะไรเพื่อทำงานร่วมกันได้ เขาเป็นแนวรุก ผมคือผู้รักษาประตู เราอยู่ห่างกันมากในสนาม มีแค่จังหวะโต้กลับเท่านั้นที่เราจะสามารถทำงานร่วมกันได้มากที่สุด ผมรู้จักเขา เขารู้จักผม ผมรู้ว่าเขาจะจับบอลแรกได้ดีเสมอ ผมรู้ว่าเขาเร็วแค่ไหน สิ่งเดียวที่ผมต้องทำคือจ่ายบอลดีๆไปในพื้นที่ดีๆให้แก่เขา ผมคิดว่านี่คือหนึ่งในอาวุธลับของเราทั้งคู่ ไม่แน่ว่าเกมในค่ำคืนนี้เราอาจจะต้องหวังพึ่งลูกสูตรของทั้งคู่ก็เป็นไปได้ เกมนี้ถ้ารับแน่นๆไม่ยอมเสียประตูและไม่ยอมตามจังหวะที่ซิตี้เจอมาในแบบชวนทะเลาะอย่างแน่นอน ถ้าไม่ผิดพลาดเองและไล่เพรสซิ่งแบบสม่ำเสมอ และรอจังหวะแบบนี้ รอจังหวะสวนกลับที่เชื่อว่าจะมาอย่างแน่นอน ตอนนี้ที่น่าสนใจก็คือลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมที่มีสถิติในการสวนกลับที่ดีที่สุดเหมือนเดิมในฤดูกาลนี้ และผู้เล่นอย่างโมซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ และหลุยส์ ดิอาซ หรือแม้กระทั่งดิโก้ โชต้า พวกเขาแสดงให้เห็นจากที่ผ่านมาแล้วว่า พวกเขาเล่นเกมโต้กลับได้อันตรายมากแค่ไหน รอจังหวะที่ใช่และใส่ความเฉียบคม มีโอกาสเช่นกันนะครับเกมนี้ หลายๆคนบอกแลกใส่กันยับเลย ส่วนตัวมองว่ายังไงซิตี้ก็น่าจะทำได้ดีกว่าในบ้านพวกเขา แข็งแกร่งจริงๆ แต่ถ้าเป็นแอนฟิลด์แน่นอนไม่ต้องพูดถึงลิเวอร์พูลเดินหน้าไม่ยั้งแน่ๆ แต่นี่เกมเยือนการรัดกุมจึงสำคัญจริงๆ ไม่แน่ว่ากุญแจสำคัญอาจจะอยู่ในจังหวะสวนกลับก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะ ลีโอโกรายงานว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าย้อนกลับไปในการแถลงข่าวความพร้อมของเจอร์เก้น คล็อปป์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งมีจังหวะหนึ่งนักข่าวในห้องถามเขาว่า เทรนต์ อเล็กซานโนบอกว่าทีมของคุณสามารถท้าชิงแชมป์ได้แล้วในเวลานี้ คล็อปป์ตอบ ฮะ เทรนต์พูดแบบนั้นจริงๆเหรอ นักข่าว ใช่ครับ คล็อปป์ โอ้โห เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีการแชร์ภาพเสื้อชุดแข่งของสโมสรลิเวอร์พูลที่จะใช้ในฤดูกาล 2024-2025 ฤดูกาลหน้าออกมาแพร่สะพัดอย่างมาก จากผู้ใช้ X ที่มีชื่อฟอมเลอร์ลอ ในภาพเราจะเห็นว่าลายจะประกอบกันเป็นอักษรย่อ YNWA Liverbird จะมีโล่ที่เป็นฐานสีแดงอยู่ข้างใต้ คอเสื้อจะเป็นขาวสลับกับแดง และแขนเสื้อจะมีรายละเอียดสีขาวอยู่ข้างใต้ เช่นเดียวกับเสื้อชุดแข่งในปี 2005 บอกเอาไว้ก่อนนี่เป็นแค่ภาพที่ถูกสร้างขึ้นแบบที่ฟุมเลอร์รอคาดเอาไว้ ยังไม่ใช่แบบที่เป็นทางการนะครับ โดมินิค โซบอสไลการเซ็นสัญญาสุดคุ้มค่าของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ มีคำถามมากมายเกี่ยวกับการที่โดมินิค โซบอสไลกองกลางกัปตันทีมชาติฮังการีย้ายจากอาร์เบไลป์ซิกมาเล่นกับลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยค่าตัวมหาศาลถึง 60 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่หงส์แดงกำลังตามหาอยู่หรือไม่ นับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาล 2023-2024 เป็นต้นมา จอมทัพวัย 23 ปีแสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ลิเวอร์พูลขาดหายไปมาตลอด และเจ้าตัวกลายมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ได้อย่างรวดเร็ว กองกลางที่มีความสามารถครบเครื่องเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลมองหาตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยนักเตะอย่างเมสันเมาท์ มอยเซส ไกเซโด และมาเทอุส นูเนส ต่างก็อยู่ในลิสต์ของคล็อปมานานแล้ว แต่ไม่มีใครให้ความสำคัญกับโซบอสไล ในฤดูกาลที่แล้วโซบอสไลเล่นไปเพียง 6% จากจำนวนนาทีในศึกบุนเดสลีกาในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางให้กับไลป์ซิก ซึ่งปกติแล้วเจ้าตัวจะเล่นเป็นเพลย์เมเกอร์กึ่งปีกในระบบ 4-2-2-2 และเป็นบทบาทที่ได้รับมาตลอด แม้ว่าโซโบสไลจะยิงไปเพียง 2 ประตูทำไป 2 แอสซิสต์จากการลงเล่น 17 เกมในทุกรายการให้กับลิเวอร์พูล แต่การมีส่วนร่วมกับทีมทั้งในเกมรุกและเกมรับปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจ้าตัวเป็นคนขับเคลื่อนเกมของทีมอย่างแท้จริง หลังจากหาตำแหน่งที่ลงตัวได้อย่างรวดเร็วบวกกับความสามารถของเจ้าตัว และการเข้ามาอยู่ในระบบของคล็อปทำให้โซโบสไลพัฒนาตัวเองอย่างก้าวกระโดด จนกลายเป็นอีกหนึ่งในการทำธุรกิจที่สุดคุ้มค่าของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ